กำลังนั่งจัดต้นไม้อยู่ดีๆ ก็ นางก็มาค่ะ หน่วยหน้าเชียว ค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้า และมีสติ เดินไปจ้า อย่านะ อย่านะ ดูซิว่านางวันนี้จะเดินทางไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็จะเดินไปไหน เรดาร์ส่งสัญญาณนะครับ ตืดตืดตืด เรดาร์นำทางนะครับ หนวดสองเส้น มันเป็นเรดาร์นำทางของฉัน จะกินอะไรดีนะวันนี้ กินต้นไหนดีนะ วันนี้ เอ๊ะ น่ะเห็นแล้ว กินต้นนี้ดีกว่า ทับทิม ไประวังตกล่องนะ ไหนดูซิ อันนี้มันเป็นรู ไปได้ไหมเนี่ย ดูนางจะไปได้ไหมเนี่ย ข้ามได้อีก โอ้โห ความสามารถพิเศษนะคะ ยืดตัวข้ามร่องได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน จ้า จ้า ไปละ นางไปละ ดูนางจะเลือกกินต้นไหนนะคะ ยืดย้วยเชียว ของอร่อยนะ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เลี้ยวกลับดีกว่า นี่คือหอยทากนะคะ นี่คือชีวิตของเขาค่ะ ที่บ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันชื้นนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ แล้วก็กินใบไม้ กินไข่บนดินกระถางต้นไม้ค่ะ นะคะ ชีวิตของเขา ต้องอยู่กับเขาให้ได้ค่ะ มันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ มันน่าเกลียด หน้าแบบยุยๆค่ะ มันเรื่อย เดี๋ยวจับนางออกไปดีกว่าเนาะวันนี้เนาะ อันนี้ค่ะ ให้เด็กๆดูนะว่าหอยทากอะ เวลาเขาคลานนะ เขาคลานยังไง ดูยืดยาดย้วยย้อยเชียว ยอยักษ์มาเต็ม จ้า เอาสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นด้วย สวัสดีจ้า จริงๆเขารู้ละ เพราะว่ามีคนแอบถ่าย เขาก็เลยหลบ หลบดีกว่า หลบ หลบ ปกติเขาจะเดินนะ นี่เขานิ่งละ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะเอาชีวิตในสวนบ้านช้างต้นมาให้เด็กๆได้ดูอีกนะ สวัสดีจ้า